สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,000 999 แชร์
คนเราคบกันนานๆก็ เห็นรักกันอยู่ดีๆนะรักกันอยู่หลัดๆ เขาบอกว่าคู่ที่เป็นแบบ พ่อเฒ่าพ่อแก่ที่อยู่กันมานานๆน่ะนะ เขาต้องใช้ความให้อภัย มากๆกันเลยทีเดียวนะถึงจะอยู่ยั่งยืนได้เหมือนคู่อื่นคู่ที่แบบเหมือนรุ่นตายายเราอะ เขาบอกต้องให้อภัยกันมากๆเลย อาจารย์ทำคิดยังไงคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะดูข้อเดียวนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
เร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
มา
เลเซ่ เร็ว
แชร์แล้วค่ะรินความรักขอสั้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
อืมอืม
สถานะอะไรคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วแชร์ก่อนด้วยนะคะ แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะไม่ใช่กลุ่มบารมีเทวะไม่มีแล้วกลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มชุมนุมร่างทรงนานาชาติกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะคะแชร์ไลฟ์สดของหมอดูเข้าไปได้หมดทุกกลุ่มนะคะ3กลุ่มนี้นะคะอาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะไม่ใช่แบบว่าแชร์เข้ากลุ่มแล้วต้องรออนุมัติอีกไม่ต้องรอนะคะแชร์เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเลยแล้วถ้าเกิดคุณมาพิมพ์
ไม่มีผู้แชร์นะ
แล้วแชร์เสร็จแล้วมาพิมพ์ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นผู้แชร์ให้นะคะอันนี้อาจารย์บอกแล้วนะ
เลเซ่ เล ไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ ใครที่ไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แฟนรักเราไหมคะริน ความรักนะคะแฟนรักเราไหมคะ
เราดูว่าความรู้สึกปัจจุบันนี้เป็นยังไงดีหรือไม่ดียังไงนะว่าตรงๆเขาก็ยังมี
รัก
จิตผูกพันปฏิพัทธ์
ยังรักยังตามกันอยู่ยังติดกันอยู่นะคะ
คำถามมันเป็นคำถามพวกน้อยใจซะมากกว่าความรู้สึกในการถามอะนะ
จือเป็นแฟนกันมันก็ต้องรักกันอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์ท็อปใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
ไม่มีผู้แชร์
คุณเหวียนไม่มีผู้แชร์นะคะต้องแชร์ก่อนนะคะตอนนี้การเงินติดขัดจะมีทางออกไหมคะอาจารย์ การเงินติดขัดค่ะอาจารย์ท็อป มีทางออกไหมไม่
อ๋ออยากมีทางออกการเงินติดขัดอยากมีทางออกใช่ไหม บูชาท้าวเวสสุวรรณดิเพียง149 บาทเท่านั้นนะอันนี้พร้อมส่งนะราคาพร้อมส่งนะครับนะไม่ได้เล่นนะครับนะอันนี้จริงนะครับนะจ่ายจริงนะครับนะ
โอน99บวก50เท่ากับ149 บาทเท่านั้นนะคะคุณจะการเงินดีขึ้น ให้สวดบ่อยๆพกติดตัวไว้นะคะการเงินจะดีขึ้นกลุ่มไพ่ยิปซี1นะคะกลุ่มไพ่ยิปซีที่มีสมาชิก 40,000 กว่าคนนะคะที่อาจารย์โอจารย์เป็นแอดมินแล้วก็กลุ่ม ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ หรือกลุ่มไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีสั้นๆนะคะ แชร์แล้วล่ะแต่ว่าคุณเหวียนยังไม่ได้แชร์นะคะการเงินติดขัดจะมีทางออกไหมคะ ยังไม่ได้แชร์นะคะ
นะ
ดูอย่างคุณนะคุณลินเขาแชร์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้มีเขาผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะมีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ คุณเหวียนแชร์แล้วนะคะ54ย่าง55ตอนนี้การเงินติดขัด จะมีทางออกไหมคะอาจารย์ดูดิ การเงินติดขัดจะมีทางออกไหม
พอจะมีเหมือน
มี ดีคือดีด้วยค่ะจะมีโชคลาภเข้ามานะคะมีเงิน
แนะไปแล้วไง
มีทองมีของกินอะไรอย่างนี้มีแบบ
แนะไปแล้วให้บูชา
เดี๋ยวก่อนนะแบบนี้จะรับได้ยังไงอ่ะไม่คนเนี้ยเขาจะขอเข้ากลุ่ม เนี่ย
มันไม่ได้อ่ะไม่มีรูปไม่ให้
กลุ่ม
มันมีอะไรแปลกๆในกลุ่มถ้าคนไม่มีรูปมาไม่ให้ทั้งนั้นน่ะ มันผิดกติกามารยาทรุนแรง
คือถ้าไม่มีหน้าจริงของเจ้าของโปรไฟล์แล้วโปรไฟล์ไม่ชัดเจนว่าใช้งานจริงหรือเปล่าหรือว่าตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ย
เราไม่รับนะครับนะ เอามาโดยมีท่านอาจารย์
ลุงเพิ่มค่ะลุงเพิ่ม ลุงเพิ่ม67จะมีลาภหวยไทยงวดนี้ไหมครับ
เราดูแค่3วันนี้นะครับนะ
แล้วแต่บุญแต่กรรมเลยค่ะ
50-50ครับ คือถ้าคุณอยากได้คุณไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันแล้วกันนะ
ใบนี้เป็นไพ่แล้วแต่เขาเรียกอะไรนะ
โชคชะตา
ทำดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอะไรได้อย่างนั้นแสดงว่าถ้าจะถูกคือคุณต้องมีบุญบารมีมีวาสนาถึงจะถูก แนะนำไปทำบุญลงศพนะคะ หรือปล่อยชีวิตสัตว์นะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะถูกนะไพ่บอกว่าแล้วแต่บุญวาสนานะคะ ซึ่งถูกไหม ถูกเหรอ
ไม่รู้เด็กว่าถูกหรือเปล่า
อ้าวแล้วพยักหน้าทำไมอ่ะ
พยักหน้านี่คือไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่าเพราะว่า
อ้าวเราพยักหน้าทำไม
มันขึ้นกับบุญไงขึ้นกับบุญถ้าบุญมีมันก็ถูก
โอ้ถามว่าเขาจะถูกไหม
ถูกไหมไม่ถูกเพราะไพ่ใบนี้มันไม่ได้บอกถึงเรื่องลาภเลยเพราะถ้ามีไพ่เหรียญอย่างเงี้ยถูกนี่ไม่ใช่ไพ่เหรียญเกี่ยวกับบุญ
ต้องเหรียญดีด้วยนะไม่ใช่เหรียญ2เหรียญ5เหรียญอะไรอย่างนี้นะคะขอบคุณครับอาจารย์
ยังไม่ถูกเพราะมันไม่ใช่ไพ่เหรียญมันเป็นไพ่ปี พระไพมณี
ไม่ใช่ เซนต์ปีเตอร์
ถูกแล้วเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะ
อะไรวะ
เซนต์ปีเตอร์เบิร์กไง
มันชื่ออะไรอ่ะ
อ้าวเซนต์ปีเตอร์ไง
เออนั่นน่ะมันชื่ออะไร
นักบวชเลย
แล้วสเบิร์กอะสเบิร์กอะ
สเบิร์กนักบวชเลยสเบิร์ก
อาจารย์ท็อปอย่าแย่โอ้เล่นเดี๋ยวโอ้จริงจังนะบางทีอ่ะ
เร็ว อาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานก็เป็นประธานกันไปแล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อน นะ
ก็อยากรู้ว่าปีเตอร์สเบิร์กนี่มันคืออะไร
ก็เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไงในหนังไงดูไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เมืองไงเซนต์ปีเตอร์ อ่ะมาติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ
มันลืมไปแล้วอ่ะ
มาดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธาน
ไม่รู้อ่ะมัน
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16
เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้งแต่วันนี้ถึง3วันข้างหน้านะคะไม่ได้ดูถึง3เดือนนะคะ นิว34คนที่ห่างกันไปเขาจะติดต่อมาไหมคะภายใน3เดือนอาจารย์ท็อป
คือเราดูแค่3วัน เอาเป็นว่าคุณถาม3เดือน ถ้าอยากดู3เดือนจริงมาข้างหลังครับกับผมครับอาจารย์ท็อปครับถูกๆดีๆครับเพียง 1,500 บาท และท่านอาจารย์โอนะครับเริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทขึ้นไป
ก็ดูด้วยกันเนี่ยค่ะ อันนิว34คนที่ห่างกันไปติดต่อไหมคะ
ไม่มีใครมาติดต่อครับ3วันนะครับนะถ้าคุณดูเนี่ยอันนี้3เดือนเนี่ยก็คือหายไปเลยนะครับนะถ้าไพ่ใบนี้
อันนี้ดูแค่3วันนะคะยังไม่มายังไม่ติดต่อมา3 วันนี้
3 วันยังขนาดนี้นะครับ นะ
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
หมดยัง
หมดเวลาเอาเดี๋ยวไปแล้วนะครับนะโดยมีอาจารย์โอจะไปแล้ว